นะครับ นักเรียนโรงเรียนวัดนาคุณแสนแล้วก็นักเรียนบ้านกล้วยนะครับ วันนี้ทาง สมาคม นักกีฬาว่ายน้ำแห่งกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ และปตทครับได้มีกิจกรรมดีๆนะครับ เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่ากล้วย มีสมนึก มี เอ่อสมนึกแล้วก็ ลางเสน่ห์ หนองว่าข้าว
พี่แซม เป็นทีมชาติว่ายน้ำ ในอดีต แต่ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของสถิติ อาวุโสว่ายน้ำอาวุโส นะต่อไป พี่นุชก็เป็นทีมชาติเรือ ซับบอร์ดรู้จักไหม เออ โอกาสหน้าเราอาจจะเอาเครื่อง ซับบอร์ด หรือเรืออะไรพวกนี้มาลงในแม่น้ำแล้วมาสอนพวกเรา ใครสนใจมั่งยกมือ โห มามาไหมมาไหม
รู้จักปักกี้เมา
โอ้โหพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับนะครับครับวันพุธ
จาก พร้อมไปไหนคะ พร้อมไปไหนคะ
พร้อมพร้อมที่ไปเล่นน้ำครับ
โอ้วันนี้มีอะไรคะ
วันนี้ไม่ทราบว่าที่ตามน้ำเออว่ายน้ำครับ
นี่ โอเค
ครูจิ๊บครับวันพุธวันพุธเหมือนผมเลยครับ
นี่ดู โอ้โห
ไปไป ไป
ฟังก่อนนะ ใครจะเข้าห้องน้ำให้บอก ห้ามฉี่ลงในน้ำ นะ เข้าใจไหม เอาละ ผู้หญิงมาฝั่งนี้ ผู้ชายฝั่งนู้น ถามคนที่ฝั่งนู้น
คะ
ไปไหน
เล่นไหมคะ น้ำใสมากค่ะ
หน้ามองบนนู่น หน้ามองบนหน้ามองบน หัวไม่ขอบยาง อัดตัวลอยไว้ เดินไว้ลอยไว้ แขนดึงขึ้นหัวจนขอบสระแล้วตัวมันจะลอย โอ้ย เฮ้ยเอา เท้าขึ้นลง เท้าขึ้นลงเบาๆ ลอยเล่นเตะขามา มือยืด แขนยืดแขนยืด ไม่ใช่มาแหวกมาดิ แขน
เจ็บไปนี่นี่
ยืด
ตัวไม่ปันมาทับ
เอาตัวตัว
เตรียมตัวเร็ว
พุ่งนะพุ่งนะ ก้มหน้าไว้ก้มหน้าไว้ ก้มหน้าเอง ยกแขนขึ้นมา ก้มหน้าเองก้มหน้าเอง ขาเตะหน้ามา สองคนไปเร็ว ก้มหน้าก้มหน้า ก้มหน้าอย่าแขนยืดดิ แขนยืดเตะขาอย่าไปกลัว อย่ากลัวอย่ากลัว เตะขามาเตะขามา แล้วให้ถึงให้ถึงให้ถึง อ้าวสองคน เตะขามาก้มหน้า เตะขาด้วยเตะขาขาไม่เตะ ก้มหน้าเองก้มหน้าเอง ก้มไปเอง ก้มหน้าเอง ก้มหน้าอีกนิดนึง ก้มหน้า ไม่ขึ้นไปนั่งลงไม่ขึ้นไปนั่ง แขน ก้มหน้าอีกนิดนึงก้มหน้า หน้าก้มอีก ขาเตะขาขาเตะมาแขนยืดออกมา ขาเตะอย่างเดียว ไปเลยไปเลยเตะขาขาเตะก้มหน้า ขาเตะน้ำก้มหน้าเตะน้ำ
เอาเมื่อกี้นี่มึงไปฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
ก้มหน้าอีกลูกก้มหน้าขาเตะ
อ่ะไปเดินไป
ก้มหน้าขาเตะน้ำ
อ่ะเวียนไปเวียนไป
ก้มอีกนิดก้มอีกนิดนึง หน้าก้มอีก ไปอยู่บนน้ำไปอยู่บนน้ำ
ไหวเปล่าทีเนี้ย ไมแบนแต่ละคนเนี่ย เออ ตาแดงเลย อ่ะ
อย่างอ อย่าพับขา